ฟรีในฟรีมีไหม ไม่มีหรอก เอ้ย เฮ้ย พอได้ลุ้นอยู่ อะ ไม่แตกต่อ ไม่งั้นก็ฟรีในฟรีนะ อืม อ่ะ เจมา เจมา เออ มา ดอกนี้ตัวคูณลงมา ได้จ้า ดีจ้า อืม คูณสิบสามรางวัลก้อนโต มับเข้าไป เจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาท ฮ่าฮ่าฮ่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ
สวีดัสสวัสดีจ้ะเพื่อนๆพบกับช่องเทอร์โบโนหนึ่งเหมือนเดิมนะจ๊ะกับซอโบคนดีคนเดิมจ้าวันนี้นะซอมาลองเล่นเกมความรุ่งโรจน์ของ เกเอดิเตอร์ โอเค วันนี้ซอจะมาสอนซื้อ feed นะเว้ยลองมาซื้อ feed กันซอพกทุนมา สามพัน นะ เพื่อนๆคนไหนนะใครเข้ามาแล้วนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอด้วยเนอะโอเคเราซื้อ feed ไปที่ พันห้าร้อย เนาะ เพื่อนๆคนไหนนะถ้าเกิดแบบเออสนใจนะตามได้เลยนะซอทิ้งลิงก์ไว้ให้นะใต้คลิปนะไปกดไปตามได้แล้วก็ลองดูเออว่าซอเล่นเป็นแนวทางให้ว่าซอซื้อ feed เนาะ ลองดูไปก่อน ว่าโอเคไหมสำหรับการซื้อ feed ครั้งนี้เนาะเออเอาไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจ เอ้ยมันหมุนไปแล้วเหรอวะโอ้โห สิบแปดบาท อ่ะฮะ หกหมุนอือหือเก้าไม่ลงว่ะเพื่อน อือหือ อือหือจากคลิปที่แล้วนะที่มีเออเพื่อนมาเม้นว่าเฮ้ยซอลองเกมนี้ให้หน่อยเออเดี๋ยวซอก็มาลองให้เพื่อนๆคนไหนนะอยากให้ซอลองเกมไหนก็เม้นได้เลยนะเดี๋ยวซอไปลองให้เออ อือหือตัวแพงไม่แตกเลยว่ะคูณสอง อือหือสิบ มาดอกนี้ อือหือคูณห้า โอ้โห อ่ะเจได้จ้ะ เจมาจ้ะ อืมตัวแพงไม่ลงนะ อ่ะก้อนแรกของเราหมับเข้าไป ร้อยสามสิบสามบาท ซอขาดทุนย่อยยับ เอาอีกค่ะ สำหรับซอนะ ซอไม่มีอะไรจะเสียจ้ะ อ่ะ มันเข้าอยู่แล้ว scatter อะ ธรรมดา อยู่ที่ว่าเขาจะให้เรากี่ตัวเท่านั้นแหละมาเออเออ สามตัว เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอด้วยเด้อ เออ นี่ดอกนี้ เลิศค่ะ สวยนะ คูณสาม คูณสิบเอ็ดไปจ้า มับรางวัลก้อนโตของเราจ้า ห้าร้อยสามสิบเก้าบาท โอเค ได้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  ไปต่อไปต่อ เออ เจแตกไป อือหือเก้าต่อไหมเอ้ยเก้าไม่ลงว่ะ ก้อนโตมับเข้าไป อ่าเก้าร้อยยี่สิบสี่บาท เลิศเลิศเลิศ อ่ะ สวยซับ สวยซับ อ่ะ ไปคูณยี่สิบเอ็ด เลิศไป สามร้อยสามสิบหกบาท เออเก้ามาเก้า เก้าไม่ลง ไม่เป็นไร เออ มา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  อือหือไม่เหลือต่อละ อือหือ เก้าไม่ลงว่ะเพื่อน เออนี่แหละมาแล้ว สิบไหมไม่สิบว่ะ เออ scatter ฟรีนี่ฟรีหรือเปล่าฟรีนี่ฟรีหรือเปล่า เออ ซอหมดลมไปแล้วมับเข้าไปก้อนนี้ ของเรา อ่าหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปดบาทลดลดลดซอได้กำไรแล้วเว้ย ซอได้คืนแล้ว อ่ะ ซอว่าซอไปต่อ มันมามันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วเออนี่แหละ อุ้ยตอนแรกซอนึกว่าคิวจะแตกให้ก่อนนะเออนั่นแหละเห็นปะล่ะ เออมันต้องแตกให้ก่อนดิ ลงไหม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  ลงอยู่แล้วสามตัวสิบบุญ เพื่อนๆคนไหนนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอด้วยเนอะ แล้วสนใจตามนะได้เลยนะซอทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ ไปกดไปตามได้เด้อ เออ อ่ะมาตัวคูณลงมา เออสวยจ้ะ เงียบแซบคูณเจ็ดป่ะ หมับ หกร้อยสิบหกบาท เลิศ โอเคเจมา ไหลมา อ่ะคูณสิบไปจ้ะ เออ เออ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 นั่นแหละ เออ บางวันแม่ก็ถามนะมึงคุยกับใครวะเออเออเออนั่นแหละ อ่ะสวย สวยซอสวยเจมา แปดบาท โอ้โหสิบน่ะเออช็อตนี้แหละ ขอตัวแพงลงหน่อยได้ไหม ฮัลโหล อือหือ แตกดุดุได้ปะขอร้องละ อ่ะ ไป สองบาท เออแหมโล คูณยี่สิบเอ็ดไปจ้ะ อ่ะสองร้อยเก้าสิบสี่ รวมเงินทั้งหมด มับเข้าไป หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหกบาทอืมเขาขาดทุนอยู่ เอาอีก สอบไปอีกจ้ะ ซื้ออยู่แล้วจ้ะ มันลงอยู่แล้วเออมา ฟีด รอบนี้ของซอจะเป็นไง รอดูกันนะสิบหมุน เออ เริ่ม เอ้ยหกบาท คูณสองสิบสองบาท โอ้ย เออซอขยับ อ่ะ เอไม่ลงคูณเจ็ด ฟรีในฟรีมีไหม ไม่มีหรอกเอ้ย เฮ้ยพอได้ลุ้นอยู่อ่ะ ไม่แตกต่อ ไม่งั้นก็ฟรีในฟรีนะ อืม อ่ะเจมา เจมา เออมาดอกนี้ตัวคูณลงมา ได้จ้า ดีจ้า อืมคูณสิบสามรางวัลก้อนโต มับเข้าไป เจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาท ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะ เออเก้ามาสิบหกตัวคูณลงบ้าง อ่ะคูณสามมาแล้วไม่แตกอีกคูณสิบหกไป สามร้อยยี่สิบ อือหือ โอเค เพื่อนๆนะคนไหนนะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอด้วยเนาะ ซอว่าซอจะไปแล้วซอขาดทุนว่ะสำหรับการซื้อฟีดครั้งนี้นะเพื่อนๆคนไหนนะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามนะแล้วก็อย่าลืมนะลิงก์ซอทิ้งไว้แล้วนะอยากตามก็ได้เลยนะใต้คลิปเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะซอไปก่อนดีกว่า
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.